จังหวัดราชบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรมหามงคล3ศาสนา จังหวัดราชบุรีได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีทางศาสนามหามงคล3ศาสนา ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณโดมโรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี นายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีทางศาสนามหามงคล3ศาสนา ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยภายในพิธีมีพระพรหมมงคลวัชราจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 15 ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดศรีสุริยวงศารามวรวิหารนำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์มีผู้นำศาสนาอิสลามนายชาตรีนูรประธานตัวแทนประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดราชบุรีนำประกอบพิธีดุอาขอพรและผู้นำศาสนาคริสต์บาทหลวงวิชาญกิจเจริญผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนักบุญอันตนดอนมดตะหน่อยนำประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าและประชาชนทุกหมู่เหล่าตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 91 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันใส่เสื้อสีฟ้าร่วมประกอบพิธีเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ News24 สุจินต์ นฤภัยภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน